พี่น้องพรรคเพื่อไทยที่เคารพนะครับ รวมถึงพี่น้องประชาชนทางบ้าน และสื่อมวลชนที่รักทุกท่านครับ ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณคณะหมอลำนะครับ รัตนศิลป์นะครับ ที่ได้มาสร้างสีสันให้กับงานในวันนี้นะครับ รวมทั้งได้มีการร้อยเรียงเรื่องราวผลงานของพรรคเพื่อไทยอย่างน่าสนใจทีเดียวครับ ผมเรียนว่างานวันนี้ครับ ชื่องานก็บอกกันเลยครับว่า สิบ เดือนที่ไม่รอ ทำต่อให้เต็มสิบ แน่นอนครับ พอเราจัดงานแบบนี้ตั้งชื่องานแบบนี้ เราก็จะถูกหลายฝ่ายมาวิพากษ์วิจารณ์ ตามความรู้สึกตามความเห็นที่ท่านมี ซึ่งไม่มีปัญหาครับ ระบอบประชาธิปไตยทำได้ แต่ผมอยากจะเชิญชวนทุกท่านครับ ลองนึกย้อนกลับไป คิดอีกในแง่มุมหนึ่งนะครับ ถ้าในวันนั้น พรรคเพื่อไทย ตัดสินใจที่จะไม่จัดตั้งรัฐบาล แปดเดือนกว่าๆประเทศไทยของเรานั้นจะเป็นอย่างไรครับ สิบ เดือนที่ต้องรอ ภายใต้รัฐบาลรักษาการ การแก้ไขปัญหาของประเทศจะเดินไปในทิศทางใด รวมถึงงบประมาณของแผ่นดินนะครับ ที่จะต้องใช้เสียงข้างมากในสภาผู้แทนราษฎร แต่ปรากฏว่ารัฐบาลรักษาการมีเสียงไม่ถึงกึ่งหนึ่งของสภาผู้แทนราษฎร แล้วที่เราเลือกตั้งไปเมื่อปี หกหก ครับ สภาที่ต้องไปรับเรื่องของประชาชนผ่านเข้ามาในสภาผู้แทนราษฎรเป็นตัวแก้ปัญหา จะขับเคลื่อนกันอย่างไร ผมเรียนว่าสภาอาจจะกลายเป็นสภาแห่งสูญญากาศ ถ้าเราเปรียบเทียบกันง่ายๆครับ เป็นตัวเลขครับ รัฐบาลนั้นมีอายุการทำงาน สี่ ปี หรือว่า สี่สิบแปด เดือน ถ้าเราเปรียบเทียบว่า สี่สิบแปด เดือนคือเต็ม สิบ ครับ วันนี้รัฐบาลของท่านนายกเศรษฐา เราเพิ่งผ่านมา แปด เดือนกว่าๆนะครับ ยังไม่เต็ม เก้า เดือน เราทำงานมา ถ้าเปรียบเทียบเป็นตัวเลขเดี๋ยวผมเรียนไปแล้วครับ เรานับแค่สอง จากเป้าหมายของเราคือ สิบ ที่เราจะต้องเดิน ผมเรียนว่าถ้าหลายๆท่าน ต่อว่าว่ารัฐบาลของท่านนายกเศรษฐา ทำงานช้า ทำงานไม่ได้อย่างใจ ผมขอถามกลับครับ แล้วช่วงเวลา สิบ เดือนที่ต้องรอด้วยความว่างเปล่า ท่านจะรอได้จริงหรือครับ ผมเรียนว่ารัฐบาลของนายกเศรษฐานั้นได้ทำงานมากมายนะครับ มีทั้งที่ประสบความสำเร็จไปแล้ว ที่กำลังแก้กฎแก้ระเบียบแก้กฎหมายและวางรากฐานที่จะเดินหน้าต่อไปในอนาคต และผมเชื่อว่าหลายๆนโยบายของพรรคเพื่อไทยกำลังจะประสบความสำเร็จในอนาคตอันใกล้ ผมเรียนว่างานในวันนี้ครับ ท่านจะได้เห็น ว่านโยบาย ที่เราหาเสียงกับพี่น้องประชาชน เราจะขับเคลื่อนกันอย่างไร ผมขอยกตัวอย่างง่ายๆครับวันนี้ทุกท่านทราบดีครับว่ารัฐบาลท่านนายกเศรษฐาทำงานแข่งกับเวลาทุ่มเททุกอย่างให้กับพี่น้องประชาชน วันนี้ท่านจะได้เห็นครับว่านโยบายที่เราสัญญากับประชาชนไว้วันนี้ถึงไหนแล้วบ้าง ผมขออนุญาตพูดถึงนโยบายต่างๆง่ายๆและจะไม่ซ้ำกับพี่ๆน้องๆเราที่จะขึ้นมาต่อจากผมครับ เรื่องหนี้สินครับเรื่องนี้เป็นวาระแห่งชาติครับรัฐบาลท่านนายกเศรษฐาให้ความสำคัญอย่างมาก เราได้มีการพักหนี้เกษตรกรครับ ใครก็ตามที่เป็นลูกหนี้ของธกสเราพักหนี้ไปแล้วกว่า หนึ่งจุดแปด ล้านรายครับ เรามีการพักหนี้ลดต้นนะครับสำหรับ เอส เอ็ม อี ที่มีหนี้กับ บสยครับ เรามีการแก้หนี้นอกระบบแน่นอนครับเป็นปัญหาของพี่น้องประชาชน หนี้นอกระบบนั้นบั่นทอนสุขภาพครอบครัวของท่าน เราแก้หนี้นอกระบบให้กับประชาชนไปแล้วมากกว่า หนึ่งแสนสี่หมื่น รายครับนอกจากนั้นครับเรายังได้มีการปรับโครงสร้างหนี้กยศกยศก็คือกองทุนครับที่ให้เยาวชนนั้นไปกู้ยืมเพื่อที่จะส่งตัวเองเรียนครับ เราได้มีการขยายระยะเวลาในการผ่อนชำระ เพื่อให้น้องๆเหล่านั้นครับได้นำเงินที่หาได้ในแต่ละเดือนนั้นไปต่อยอดกับชีวิต และแน่นอนครับเมื่อไม่นานมานี้ เราได้มีการนายกได้มีการเจรจาครับลดดอกเบี้ยเงินกู้ลง ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ของแบงค์ทั้งหมด สิบเอ็ด ธนาคารนะครับ เพื่อจะช่วย ลูกค้ารายเล็กกลุ่มเปราะบางต่างๆซึ่งเริ่มแล้วเมื่อวันที่หนึ่งพฤษภาใช้ระยะเวลาประมาณหกเดือนครับ สินค้าเกษตรเช่นเดียวกันครับเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่พวกเราจะละเลยไม่ได้เพราะประเทศไทยเป็นเมืองเกษตรกรรม สินค้าเกษตรตัวหลักๆของประเทศครับไม่ว่าจะเป็นข้าวยางพารามันสำปะหลัง ราคา พุ่งสูงขึ้นอย่างไม่เคยมีมาก่อน นโยบายด้านการต่างประเทศครับ พรรคเพื่อไทยให้ความสำคัญกับนโยบายทางทางด้านการต่างประเทศมาก ตั้งแต่ตอนหาเสียงครับ วันนี้ พวกเราให้วีซ่าฟรีกับหลายๆประเทศครับ มีทั้งจีนอินเดียไต้หวันรัสเซียคาซัคสถาน และทางรัฐบาลกำลังเร่งเจรจาทั้ง ยู เอ อี รวมไปถึง กลุ่มประเทศทางยุโรปหรือว่า อี ยู ผลงานของการทำวีซ่าฟรีครับ และนอกไปกว่านั้นมีการเร่งรัดระบบบริการที่สนามบินสุวรรณภูมิ หลายท่านเห็นครับท่านนายกแอบไปส่วนตัวกี่ครั้งครับไปติดตามงาน ทุกท่านทราบไหมครับ ช่วงสงกรานต์ปีหกเจ็ดที่ผ่านมาครับยี่สิบเอ็ดวัน มีเงินหมุนเวียนในประเทศมากกว่า หนึ่งจุดสี่ แสนล้านบาท และมีนักท่องเที่ยวเดินทางมาเที่ยวประเทศไทยเกือบเกือบสองล้านคนครับ มากมายมหาศาลจริงๆและแน่นอนครับ งานหนึ่งที่เราไม่พูดถึงไม่ได้ งานเย็นทั่วหล้ามหาสงกรานต์ เราจัดได้ยิ่งใหญ่มากที่ท้องสนามหลวงครับและแน่นอนครับเรื่องนี้เป็นแผนยุทธศาสตร์จากคณะกรรมการยุทธศาสตร์ซอฟต์พาวเวอร์แห่งชาตินะครับทางด้าน festival และต้องขอบคุณทางทททนะครับที่เป็นคนจัดออกมาได้สวยงามไม่ใช่ Talk of the Town ครับแต่งานนี้เป็น Talk of the World แสดงให้เห็นว่าสงกรานต์ที่ดีที่สุดคือประเทศไทยของพวกเราครับ นอกจากนั้นครับยังมีอีกหลายเรื่องครับที่เป็นความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชน เรื่องแก๊ง คอลเซ็นเตอร์ครับ รัฐบาลให้ความสำคัญครับท่านรัฐมนตรีท่านประเสริฐนั่งอยู่นี่ เราอายัดบัญชีม้าไปแล้วกว่า ห้าหมื่นเจ็ดพัน บัญชี เราอายัดซิมม้าครับก็คือซิมโทรศัพท์ที่โทรไปหลอกลวงประชาชนครับ เราระงับไปแล้วกว่า สามหมื่น ซิมและจะทำต่อไป เรายังได้กระตุ้นเศรษฐกิจในหลายๆทางนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการลดภาษีสุราพื้นบ้าน เพื่อจะช่วยผู้ประกอบการรายเล็กๆเรามีการลดค่าธรรมเนียมในการซื้ออสังหาเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจ และแน่นอนครับเมื่อวันที่หนึ่งพฤษภาคมที่ผ่านมาเป็นวันแรงงาน รัฐบาลได้ประกาศชัดเจนครับ ว่าแรงงานของประเทศไทย ควรจะอยู่ที่ สี่ร้อย บาททั่วประเทศครับพี่น้อง ทุกท่านทราบดีครับ วันที่พรรคเพื่อไทย ได้รับไม้ต่อจากพรรคการเมือง ที่ไม่สามารถจัดตั้งรัฐบาลในครั้งแรกได้ จนมาเป็นรัฐบาลท่านเศรษฐา ผมเรียนทุกท่านครับวันนั้น เราโดนทั้งคำถาม คำดูถูกคำเหยียดหยาม คำต่อว่าสารพัด หลายท่าน คงสังเกตครับ ว่าพรรคเพื่อไทย เราไม่เคยตอบโต้ พรรคเพื่อไทยต้องยอมรับครับพวกเราไม่ได้เก่งในการตอบโต้รายวัน เราไม่ได้เก่งเราไม่ชำนาญในการคิดวาทกรรมสวยหรูเพื่อเชือดเฉือนทำให้ผู้อื่นเจ็บปวดโดยไม่คิดถึงพี่น้องประชาชน นั่นไม่ใช่การทำงานของพรรคเพื่อไทย แต่งานในวันนี้ครับ สิบเดือนที่ไม่รอ ทำต่อให้เต็มสิบ นอกจากพี่น้องพรรคเพื่อไทยพี่น้องประชาชนทางบ้านจะได้เห็นวิสัยทัศน์ของท่านหัวหน้าพรรค จะได้เห็นวิสัยทัศน์ของท่านนายกรัฐมนตรีว่าจะนำพาประเทศนี้เดินไปทิศทางไหน วันนี้ครับ วันนี้พวกเราพรรคเพื่อไทยจะตอบคำถามในรูปแบบที่พวกเราถนัดที่สุด พรรคเพื่อไทยจะตอบคำถามด้วยผลงานที่ทำงานอย่างหนักให้กับพี่น้องประชาชนตลอดสิบเดือนและจะเป็นตลอดสี่ปีที่ผ่านมาครับ นี่คือสิ่งที่พรรคเพื่อไทยถนัดครับเราจะลบความดูถูกลบคำเหยียบหยามลบคำคอรหาต่างๆด้วยการทำอย่างงานอย่างหนักโดยไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อยอย่างท่านนายกเศรษฐาได้บอกไว้เมื่อวันเข้ารับตำแหน่ง เราจะทำให้คนที่เลือกพรรคเพื่อไทย เคยเลือกพรรคเพื่อไทยและไม่เคยเลือกพรรคเพื่อไทยเห็นครับ ว่าพรรคเพื่อไทยในวันนี้โดยการนำของหัวหน้าพรรคที่ชื่อแพทองธารชินวัตร พวกเรายังมีจิตวิญญาณและอุดมการณ์ของคำว่าประชาธิปไตยอย่างเปี่ยมล้นครับทุกท่าน และแน่นอนครับ เราจะทำให้พี่น้องประชาชนเห็นครับ ว่าพรรคเพื่อไทย หัวใจของพวกเรานั้น ยังคือพี่น้องประชาชนไม่เสื่อมคลายครับ